สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทั้งด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิธีเก็บ ริมผ้าพลีทนะคะ เป็นผ้าพลีทย่น นะคะแบบนี้ ก่อนหน้านั้นก้อยเคยพาเพื่อนๆทำแล้วนะ คือการเย็บริมเก็บริมแบบ2ชั้น ทีนี้มีเพื่อนๆบางท่านเขาไม่อยากได้แบบว่าเวลาเราเย็บเสร็จไม่อยากให้เขาแบบ แบนๆกระเดิดอย่างเงี้ยมาดูวิธีทำนะคะ เราจะใช้ ไฟนะใช้ไฟ เจียน เราเจียนในส่วนของ ชุดของเรานะเป็นกระโปรงของเรานะคะที่เราเจียนความยาวเสร็จแล้วเรียบร้อยเรากำหนดความยาวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราตัดริมให้เสมอเท่ากับความยาวที่เราต้องการนะแล้วเราก็นำไฟนำมาลนมาดูวิธีทำนะคะอันนี้เราต้องทดสอบก่อนนะเราต้องทดสอบก่อนว่าผ้าที่เราอัดพลีทมาเขาเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะเตรียมมาทั้งหมด2ตัว2ชิ้น2เนื้อนะคะ จริงๆแล้วงานลูกค้างานจริงเนี่ยจะเป็นผ้าพลีทตัวนี้นี่เสร็จแล้วเป็นเสื้อคลุมนะคะเป็นเสื้อคลุม แต่ทีนี้ไม่ต้องการให้ชายเสื้อเวลาเราเย็บเสร็จมันกระเดิด ต้องการให้มันเรียบๆฉะนั้นตรงริม เราจะไม่เย็บนะคะมาดูวิธีทำนะคะตอนแรกเราทดสอบก่อนนะคะจะนำไฟนะคะเอาเทียนมานำเทียนมา อันนี้จะเป็นเทียน นะจุดไฟ เราต้องทดสอบก่อนนะคะก่อนที่เราจะลงงานจริงนะคะอันนี้ไฟระวังนะคะจะร้อนนิดนึงใช้ความพยายามนิดนึงตรงนี้ทำง่ายๆไม่ได้ทำยากนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นผ้าเนื้อทรายตรงริมผ้าที่เราตัดเจียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทำแบบนี้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆไล่ไป ในส่วนของริมผ้า เขาจะไม่หลุดไม่รุ่ยนะคะนี่ค่ะดึงให้ตรึงนะคะเพื่อนขาดึงให้ตรึงนี่ค่ะ เริ่มแรกอย่างนี้เลยนี่ค่ะดึงให้ตรึง นะคะอันนี้อีกเนื้อหนึ่งโอเคได้แล้วนะคะอย่างนี้ได้แล้วนะคะ มาดูเนื้อนี้ดูตัวนี้จะเป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะที่ก้อยทำค่อนข้างเยอะก็คือการเย็บริม เวลาเราเย็บริมมันก็จะเป็นแบบ เหมือนดอกรั่นทมอ่ะ มันจะ แบนๆนิดนึงนะอันนี้จะเป็นการใช้ไฟนะคะอันนี้คือนี่ค่ะ ทำผ่านอย่างนี้ทดสอบก่อนนะคะก่อนที่เราจะลงงานจริงทดสอบอันนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายถือว่าการลนไฟเนี้ยใช้ได้นะสวยเลยนะคะสวยเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยเลยนี่ค่ะ นะ ก่อนที่เราจะนำผ้ามาลนไฟนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะต้องเจียนให้เรียบร้อยก่อนนะกำหนดความยาวให้เรียบร้อยก่อนนี่ค่ะค่อยๆทำทีละสเต็ปนะคะ ทีละจังหวะ นี่ค่ะอันนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะ นี่ค่ะ อย่าหยุดนะคะอย่าหยุดแช่หยุดแช่อย่างนี้อันนี้ไม่เอานะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นการทดสอบนะคะถ้าเกิดเราหยุดนะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะเห็นรอยแหว่งไปไหมคะนี่ค่ะ ไม่หยุดนะคะเพื่อนๆจะต้องทำแบบนี้นะนี่ค่ะไปอย่างนี้เลยนี่ค่ะ ทำใจเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะได้งานที่สวยงามนะนี่ค่ะ อย่าหยุดแช่นะคะหยุดแช่ไม่ได้ นี่ค่ะทำไปอย่างนี้ โอเค เราจะมาลงงานจริงนะคะอันนี้เป็นการทดสอบนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้จะลงงานจริงแล้ว งานจริงจะเป็นสีกลม เป็นเสื้อคลุมของลูกค้า ลงงานจริงเลยค่ะ นี่เป็นงานจริงนะคะ ทำแบบใจเย็นนิดนึงนี่ค่ะ อย่าแช่นะคะแช่ไม่ได้ เขาจะเป็นยาง ติด ผ้าเราไม่รุ่ยนะคะผ้าเราไม่รุ่ย ทำใจเย็นนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้ตรึงนะคะเพื่อนค่ะดึงให้ตรึงค่ะดึงเขาให้ตรึง อย่าแช่นะคะแช่ไม่ได้นะผ้าแหว่งนะนี่ค่ะ ผ้าไม่ลุ่ยนะคะ เนี่ยตามแบบนี้ผ้าไม่ลุ่ยผ้าจะเหนียวเลย ติดตะเข็บไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่ผ่านนะคะผ่านแบบนี้เลย นี่ค่ะผ่านเปลวไฟนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะดึงผ้าผ่านเปลวไฟค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หัดทำนะคะเพื่อนๆค่ะทดสอบก่อนนะอย่าเพิ่งลงงานจริงนะ ต้องทดสอบก่อนค่ะ นี่เลย เราจะได้ทำได้หลายแบบนะคะ ในกรณีที่เราไม่อยากให้ผ้าพลีทเขา แบนๆออกไปเหมือนดอกรั่นทมดอกลีลาวดีนะคะเวลาเราเย็บชายแล้วผ้าพลีทในกรณีผ้าพลีทย่นอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือในกรณีที่ลูกค้าเอามาตัดชายกระโปรงขึ้นใช้วิธีนี้ได้นะคะใช้วิธี ใช้เทียนลนไฟลนอย่างนี้ได้นี่ค่ะ เนี่ย อย่าแช่นะคะเพื่อนๆค่ะอย่าแช่นะ แช่ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ พยายามตัดผ้าให้เสมออันนี้ก็ตัดผ้าไม่เสมอใช้ไฟเล่นเอานี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงผ่านนิดนึง ผ้าเขาก็จะไม่ย่น ไม่ลุ่ยแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะเขาจะแบบ เป็นยางเหนียวๆติดกับผ้าไปเลยไม่ทำให้ผ้าเราหลุดลุ่ยออกมาในส่วนของริมผ้า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองทำดูนะคะลองทดสอบก่อนที่จะใช้งานจริงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนค่ะสวัสดีค่ะ